สวัสดีครับ เจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ Art KP Diesel นะครับ ก็วันนี้จะพามาดู ชุด kit ที่เป็นกระแสยอดนิยมที่สุดของทางร้านตอนนี้นะครับ เป็นชุดแปลงจากเกียร์ธรรมดา สู่เกียร์ออโต้ครับของเครื่องยนต์รถกระบะ common rail บ้านเรานะครับ อย่างเช่น 2 ชุดนี้นะครับ เป็นอีซูซุปีเก่าครับตัวนี้เป็นปีเก่าครับนี่ครับ ชุดสายไฟจะไม่เหมือนกันนะครับ เกียร์จะเป็นตัวนี้ครับ คันเกียร์สวยๆแบบนี้เลยครับ เปลี่ยนหมดทุกระบบครับ จอไมค์ทุกอย่างครับเพลากลาง ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดปี 2020 ครับ นี่นะครับ ชุดปี 2020 ครับ นะครับหัวคันเกียร์ เพลากลางกล่องอะไรนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็2เซตนี้ลูกค้าได้มัดจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลูกค้าจากจังหวัดสุพรรณคนหนึ่ง แล้วก็มีสงขลาคนหนึ่งนะครับกำลังส่งรถมานะครับ ชุดเปลี่ยนเกียร์ออโต้จากเกียร์ธรรมดาสู่เกียร์ออโต้ของเครื่องยนต์ All New Isuzu 1.9 นะครับ ผมจบกันที่ 75,000 บาทนะครับ รวมติดตั้งครับ มีรับประกันหลังติดตั้งให้ 5 เดือนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ทางเพจ Facebook KP Diesel อะไหล่ยนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณครับ